มาทำก๋วยเตี๋ยวบ้านๆกันนะคะมีใส่เส้นเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา มาทานกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะที่เราจะใส่ไปนะคะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะคะเนื้อหมูสดค่ะ นี่ค่ะใช้เส้นอย่างเดียวนะ นี่ก๋วยเตี๋ยวบ้าน บ้านๆนะคะไม่ใช่บ้าๆนี่ค่ะ ใส่หมู ใส่เนื้อหมูเดี๋ยวเราก็มาทานด้วยกันเนาะ อันนี้นะคะเราก็ใส่ผักไปเลยนะคะ ใส่ผักนะคะ เดี๋ยวก็จะมานั่งทานกันได้เลยนะจ๊ะ นะให้อร่อยไปเลยนะคะ นี่ไม่มีอะไรบ้างนะคะ ไม่มีอะไรบ้างนะคะ เราจะกินแบบง่ายๆเนาะ นี่นะคะน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเตรียมเสิร์ฟกันได้เลยนะจ๊ะมานั่งทานกันได้จ้า ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวบ้านๆของเรานะคะใส่นู่นใส่นี่ใส่อะไรก็ได้เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะคะ อ่านี่ก็เป็นอาหารนะคะ อาหารของเรานะคะก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะคะกินง่ายๆนะคะมีผักอะไรก็ใส่ลงไปนะ เตี๋ยวบ้านๆเรานะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะใส่ซีอิ๊วด้วยนะคะเผ็ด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  เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านๆจ้าไม่มีลูกชิ้นนะคะจะมีเนื้อหมูนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นไม่มีก็เลยใช้เนื้อหมูก็เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านๆกินแบบง่ายๆค่ะ นี่นะคะ อร่อยแบบง่าย อร่อยแบบง่ายนะคะ อืม อืม กินได้อร่อย ไม่ต้องรอใครบอกเราก็กินของเราเอง ใส่ผักคะน้ากับผักเอ่อถั่วงอกเพราะเพราะในบ้านมีพอดีเลย ใส่พริกแซ่บ นี่ต้องแบบนี้นะคะ ของเราก็เป็นเมนูนะคะ สั้นๆนะคะเมนูกินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆจ้า ทำแบบง่ายๆ อืมอร่อย ใส่น้ำส้มนิดน้ำตาลหน่อยก็โอเคน้ำส้มหน่อยนึง ก็ ก็กินได้แล้วนะจ๊ะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านๆแล้วนะคะมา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  มาเผ็ดๆค่ะ อืมอร่อย ค่ะ เนื้อนุ่มๆเนื้อเส้นนะคะ เส้นนี่ค่ะนี่อร่อยไหมครับเนื้อ พริกป่นนี่คั่วเองนะคะ มันจะแซ่บ แซ่บเลยค่ะ นี่นะคะมีผักคะน้ากับนี่ค่ะ อืม อืมได้เลยค่ะ อืม นุ่มๆ เส้นอร่อยอร่อยจ้า ข้าวก็มีค่ะ เสียงพัดลมดังไม่เป็นไรนะคะร้อนมาก พริกขั่วนี่มันจะมันจะเผ็ดนะคะ จะเผ็ดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลยจ้ะ จี๊ดจ๊าดเลยจ้า นี่สดๆเลยนะคะ ค่ะก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะว่ามาทำก๋วยเตี๋ยวบ้านๆทานนะคะที่บ้าน ง่ายๆมีผักอะไรเราก็ใส่ไปก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านๆนะคะ นี่ค่ะอร่อยยังอร่อยอยู่เลยหมูนุ่มหมูเพราะว่าเราเอาหมูไปหมักเอาไว้นะคะแล้วก็มา มาลวก อืม ค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านนะจงมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขในครัวเรือนเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ต่ออีกค่ะ อืม